ຢ້ຽມຢາມถามข่าวครูบาอาจารย์ จากบ้านเกิดเมืองนอน บ้านใกล้ชิด บ้านเดียวกัน ก็ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นอยู่ที่บ้านโนนยาง ก็มาเบิ่งศาลา มาเบิ่งแบบกุฏิที่จะเอาไปสร้างอยู่วัดบ้านไฮ่ ในขณะนี้ก็ถือว่าฟ้าลมฝนกำลังตก ถือว่ากุฏิที่พักเซาสงฆ์ของเพิ่นก็ถือว่างามหลาย ขนาดของกุฏิ 9 คูณ 15 ก็เพิ่นสร้างไว้อยู่ที่วัดบ้านโนนยาง ก็ถือว่าเป็นเขตดินแดนของผู้ไทย ก็ภายในวัดเพิ่นก็จะมีอยู่หอกองสามชั้น ที่เพิ่นสร้างไว้ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณฮอบๆ วัดเพิ่น ก็ถือว่าเป็นวัดที่ว่าสวยงาม วัดที่มีการเริ่มก่อสร้างมาก็ถือว่าได้หลาย หลังจากที่เพิ่นสร้างกุฏิแล้ว เพิ่นก็จะสร้างหอกอง สร้างหอกองแล้ว เพิ่นก็สร้างหอพระ นี่จะเป็นหอพระใหม่ที่เพิ่นกำลังสร้าง เอิ้นว่าบูรณะหอพระหลังเก่า ก็ถือว่าสวยงาม ถือว่าสวยงามหลาย วัดของเพิ่นก็เป็นวัดที่ว่าลักษณะคล้ายคือป่า อยู่ส้นบ้าน หรือว่าส้นบ้านของบ้านนาทะลัง อันนี้ก็จะเป็นพระที่เพิ่นขูดสี ขูดสีแล้วเพิ่นจะลงสีใหม่ พระที่เอาออกจาก <coughs> หอพระ มาทำการขูดสีเก่า เพื่อจะทาลงสีใหม่ ให้มีความสวยงามขึ้นกว่าเก่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้นำพาออกตนญาติโยมชาวบ้านโนนยาง สร้างสาพัฒนาวัดวาอารามให้มีความเจริญรุ่งเรือง นี่ก็ถือว่าอนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะ ในการสร้างสากุฏิเพิ่นก็ถือว่าเป็นกุฏิไม้ นี่ก็หอพระ เป็นกุฏิไม้ ถือว่ามีแต่ไม้หมดภายในกุฏิเนาะ เพิ่นตกแต่งเอ้ สถานที่ก็ถือว่าสวยงามหลาย ภายในเขตเมืองพีนนี่ก็หาได้ยาก ที่จะมีกุฏิไม้หลังใหญ่ขนาดนี้ เสาก็ถือว่าเป็นเสาโซ่ทางหน้าก็ถือว่าเกือบ 2 อุ้ง เป็นเสาไม้แดง ที่เพิ่นสร้างมาก็ถือว่าได้หลายปีพอสมควรเนาะ เพื่อจะสำเร็จได้ ก็ถือว่าเป็นความคิด หรือว่ามีไอเดียในการสร้างกุฏิวิหารให้มีความสวยงาม เพื่อเป็นสถานที่ต้อนรับแขกครูบาอาจารย์ที่มาจากทิศทั้งสี่ เพื่อเป็นบ่อนพักเซา บริเวณนี้ก็จะเป็นหอแจกหลังเก่าที่เพิ่นกำลังวางแผนไว้ในอนาคตข้างหน้าว่าจะสร้างใหม่ แล้วก็บริเวณทางหน้าวัด มีต้นไม้ใบหญ้าที่ว่าอ้อมฮอบเนาะ <coughs> บริเวณทางหน้าของกุฏิ อันนี้ก็เป็นทางใน